สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายนะคะ พี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะคะ ก็ไม่ว่าจะรับชมผ่านช่องทางไหนนะคะ ทุกช่องทางเลยขอบพระคุณนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันกดให้กำลังใจ คอมเมนต์พูดคุยกันทุกช่องทางขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะในช่วงของพระเครื่องมหาเวทเนื่องจากว่าเดือนมีนาเนาะทั้งเดือนเนี่ยปาว่ามีลูกค้าหลายท่านมากๆเลยที่สอบถามนะคะ เกี่ยวกับวัตถุมงคลนะคะของหลวงพ่อสุพจน์ หลายท่านก็จะแบบ มีหลวงพ่อสุพจน์ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็หลวงพ่อสุพจน์เนี่ยคือก็ระบุมาให้ปาหน่อยเนาะว่าจะเป็นหลวงพ่อสุพจน์ที่ตราดนะคะ หรือว่าจะเป็นที่นครสวรรค์เนาะแต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะที่มีเดือนนี้ที่พี่ๆหลายๆท่านเนี่ยสอบถามกันเข้ามา ซึ่งความจริงเนี่ย ท่านเก่งมากๆทั้งสองเกจิเลยนะคะ เก่งมากๆทั้งสองเกจิเลย แต่ว่าเดือนนี้นะคะที่แบบว่าฮอตฮิตมากๆเลยเนี่ยที่สอบถามกันเข้ามาเยอะเลยก็คือหลวงพ่อสุพจน์วัดบึงปะทูนะคะ หรือว่าวัดศรีทรงธรรมแหละที่นครสวรรค์นะ ก็เป็นเกจิอีกหนึ่งท่านที่ เก่งมากๆ ร่ำเรียนวิชามาจากหลากหลายครูบาอาจารย์นะคะ ไม่ว่าจะหลวงพ่อแช่ม แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเก่งทางด้าน แคล้วคลาดคงกระพันนะคะ เป็นมหาอุดอะไรอย่างเงี้ยท่านจะเก่งมากๆเลยนะคะ ก็เป็นหลวงพ่อแช่มนะคะ เรียนวิชามาร่ำเรียนมามีหลวงพ่อแช่มวัดโปรดเกต ความจริงเรียนมาเยอะอยู่เหมือนกัน หลวงปู่อินนะคะ วัดบางกระบัว มีหลวงพ่อรอด วัดหนองกระทิงนะคะแล้วก็เป็นพ่อเฒ่ามืดเนาะที่เกี่ยวกับเรื่องเป็นฆราวาสเป็นมหาอุด ส่วนใหญ่หลวงพ่อจะเก่งทางด้านมหาอุดมากๆ แคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์แหละปาว่านะที่มี feedback ถึงแม้ว่า จะไม่ค่อยหวือหวา ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ แต่ ไปเรื่อยๆ อยากจะบอกว่าท่านไปเรื่อยๆ แล้วท่านเก่งจริงๆ ปาก็เป็นหนึ่งในลูกศิษย์นะคะ ของหลวงพ่อท่านเหมือนกัน ไปนครสวรรค์ถ้ามีโอกาสได้ไปทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอันนั้นก็จะไปกราบท่าน นะคะ ก็ วันนี้นะคะนำเศียรบรมครูปู่ฤาษีนะคะ รุ่นบูชาครูของออกปี 63 นะคะ มาให้พี่ๆหลายๆท่านนะคะ ได้รับชมนะคะ ก็มีมาแบ่งเพียงเท่านี้ เหลือเท่านี้หมดแล้วหมดเลยนี่มีแค่นี้นะคะ แต่ละเนื้อนะ ไม่มีเยอะกว่านี้แล้ว เพราะอะไรเพราะว่าของหลวงพ่อสุพจน์เนี่ยคือออกได้เรื่อยๆ มีลูกศิษย์ลูกหามาบูชากันเรื่อยๆ จะมีสอบถามกันเข้ามาเยอะมาก ยิ่งเดือนนี้เยอะมากๆจริงๆ เดี๋ยวป้าจะไป หาสต็อกเก่าๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะยังมีเหรียญมังกร มีตะกรุดเมียมาก็ยังมีแต่ก็ยังเหลือไม่มากแล้วค่ะ ล่าสุดเลยของที่ออกมาเนี่ยที่ทางร้านมีก็คือหนุมานครองเมืองเนาะเดี๋ยวหยิบให้ดู เป็นหนุมานครองเมืองนะคะ เป็นหนุมานครองเมือง นี่ก็ประมาณนี้ นี่เป็นหนุมานครองเมืองนะคะนี่ อันนี้คือล่าสุดที่ทางร้านมีนะคะเพิ่งออกมาเมื่อสัก ไม่กี่เดือนแหละประมาณนี้ แต่วันนี้เอา พ่อปู่ฤาษีนะคะเศียรบรมครูนะคะ มาให้พี่ๆหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ชอบ นะคะ เพราะว่าถือว่าสุดยอดครอบจักรวาลแล้วสำหรับเศียรพ่อปู่เนาะ พ่อปู่ฤาษีนี่สุดยอด ครอบจักรวาลแล้วทางด้านพุทธคุณนะคะ ไม่ว่าจะเมตตาค้าขาย เมตตามหานิยม เมตตามหาเสน่ห์ แคล้วคลาดนะคะ ปลอดภัย คือบูชาแล้วได้ครบครอบจักรวาลเลยสำหรับองค์พ่อแก่เนาะเพราะว่าปาก็นับถือแล้วก็ศรัทธาองค์พ่อแก่มากๆพูดแล้วเนี่ยยังมีอยู่เลย ที่ องค์ประสบการณ์เลยนะ อันนี้จะเป็นองค์ประสบการณ์เป็นของหลวงปู่หมุนค่ะ ถือว่าเป็นองค์ประสบการณ์มากๆเลยคือ ได้มาตั้งโอ้ยตั้งนานแล้วค่ะ ตั้งแต่สมัยหลวงปู่ยังไม่ดังเท่าไหร่ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์ที่มีประสบการณ์มากๆ คือของหายได้คืนทุกครั้ง หาไม่เจอหายังไงหาให้ตายก็หาไม่เจอ พอบนหลวงปู่เท่านั้นแหละ เจอเลย นี่ ชมให้ชม เป็นเศียรนะคะ เศียรหลวงปู่ เป็นของหลวงปู่หมุนนะ เลี่ยมเอาไว้นานมากแล้วค่ะ ไม่กล้า อยากจะเอาไปเลี่ยมทองก็ไม่กล้าแกะออกมาค่ะ เพราะว่าประสบการณ์เยอะมากๆจริงๆสำหรับองค์นี้ไม่กล้าแกะเลย เพราะว่ากลัวจะแตก กลัวจะร้าว นะคะ ก็เลยต้องอยู่ในกรอบพลาสติกอย่างนี้แหละ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เศียร ถือว่าสวยงาม นี่ไปให้ชม อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองลงยานะคะ อีกหนึ่งเกจิคณาจารย์นะคะ แห่งปากน้ำโพคือท่านเก่งจริงๆ หลวงพ่อสุพจน์เนี่ย ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะคะ มีโอกาสนะคะวัดศรีทรงธรรมนะคะ ก็สามารถไปกราบนะคะ หลวงพ่อได้ ตะกรุดเก่งด้วยเก่งมากๆ คือคนพื้นที่นะคะ ก็เช่าเล่นหานะคะ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็มีเยอะ ท่านเก่งค่ะ เรื่องตะกรุดเนี่ยเก่งอันดับหนึ่งเลยล่ะ ถ้าเป็นเรื่องตะกรุดนะ ในสายของท่านนะคะ คือท่านทำตะกรุดได้แบบว่าเก่งมากๆเลย แต่คืออย่างที่บอกอะ เกจิคณาจารย์มีวิชาเสกอะไรก็ขลังค่ะ ถ้ามีวิชาจริงนะเสกอะไรก็ขลังค่ะอ๋อนี่สวยจังดูสิ นี่เนื้อทองแดงนะคะผิวไฟ สวยงามมากๆเลย ข้างใต้เป็นอย่างนี้นะไม่ได้อุดนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นบูชาครูนะคะ ปี63หลวงพ่อสุพจน์ สวยงามมากๆหน้าตาคมชัดมากๆเลยค่ะ หลากหลายท่านจะบูชานะคะพ่อแก่ ไม่ว่าจะ พ่อแก่อะไรเนาะแปลว่าศักดิ์สิทธิ์หมดค่ะ อันนี้เป็นผิวรุ้งนะคะเป็นทองแดงผิวรุ้งความรุ้งก็จะแตกต่างกันไปนะเดี๋ยวจะเห็นว่าในคลิปรุ้งแบบนี้ทำไมพอบูชาไปไม่ได้รุ้งแบบนี้แหละน้องปลาอะไรอย่างเงี้ย สวยสวย สวยงามมากๆ อ่ะโอเค นี่ดูด้านในสวยงามค่ะ สวยดี ก็วันนี้น้องปานำอีกหนึ่งรุ่นนะคะของหลวงพ่อสุพจน์เพราะว่ามีพี่ๆหลายๆท่านสอบถามมาเยอะมากๆเดี๋ยวจะไปไล่ๆดูว่า ของทางร้านเนี่ยยังเหลืออะไรบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวจะนำมาอัดคลิปแต่เห็นว่า นะประเดิมคลิปของหลวงพ่อสุพจน์เพราะว่าไม่ค่อยได้อัพงานคลิปของหลวงพ่อท่านเลยก็เลยประเดิมอีกหนึ่งรุ่นที่ว่าเหมือนเป็นปฐมฤกษ์เนาะของพ่อแก่นะคะก็คือเป็นเศียรบรมครูปู่ฤาษีนะคะรุ่นบูชาครูนะคะปี63พี่ๆท่านไหนที่นับถือพ่อแก่นะคะ แนะนำได้เลยค่ะว่ารุ่นนี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดชอบนะคะเครื่องรางนะคะหรือว่าสายของหลวงปู่ฤาษีนะคะครูปู่ฤาษีเนี่ย ก็สามารถบูชาได้เลยก็ติดต่อน้องปาได้เลยค่ะเดี๋ยวน้องปาจะทิ้งนะคะราคาให้ที่คอมเมนต์นะ รบกวนดูด้วยที่คอมเมนต์นะคะ นี่เลย โอเคค่ะสวยงามจริงๆก็ขอบพระคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมแล้วเดี๋ยว รายการของความจริงที่ร้านเนี่ยมีเศียรบรมครูเยอะมากๆนะคะมีเศียรปู่ฤาษีเยอะอยู่ก็เดี๋ยวจะมาอัดคลิปให้นะคะโอเคค่ะขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ติดตามรับชมศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวทสวัสดีค่ะ